สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยคริส ดินไว นี่เอารถดั้มมาถอยดินนะครับ ดินเยอะนะครับ ถ้าแมคโคร แล้วรถผมมันแรง คันไหนก็สู้ M85 ไม่ได้หรอก แรงจัด รถไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คนแรง รถ 50% ครับ คน 50% รถไถ เหลือ โอ้ เมื่อกี้ลุยมาตรงนี้บ่ลูกพี่ เดี๋ยวเราก็มาทำคลิปนิดหน่อยครับ พอเป็นน้ำจิ้มนะฮะ วันนี้เถ้าแก่ใหญ่ไม่มานะครับ โอ้ เมื่อกี้ลืมกดถ่ายแล้วนะ หยาบ ถ่ายคลิปทีไรนี่ ถ้าได้คลิปคือนี่ลืมกดอะ โอ้ ลูกรังแม่งโคตรสวยอะ ถ้าไม่ถอยออกนี่ดินเยอะนะครับ แมคโครโยนข้างๆ นี่ก็ คันก็จะสูงมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้